ตอนนี้ฝนตกนะคะ แล้วสวัสดีค่ะ โอ้ยอยากใช้ไอโฟนแบบพี่แพรรี่จังอ๋อหนูสิบเอ็ดตอนนี้หลบฝนนะคะ แต่งหน้าจะเสร็จแล้วค่ะ อุ้ยทำไมเห็นไหมเวลาแต่งหน้าอย่างนี้เราสวยนะ ขอบคุณ
แล้วดูหน้าฉัน
อุ้ยแต่หน้าสดคือสวย
ไม่มีอะไรเลย
เฮ้ยอันนี้คิ้วคือสด
คิ้วก็ไม่มีไม่มีอะไรเลยนี่หน้าไม่มีอะไรเลยล้นมาก
เป็นผู้ชายคิ้วก็เลยจะโดดนิดนึง
ปาด
ขอโทษนะคะล้อเล่น ตอนนี้ฝนตกค่ะแบบฝนตกแบบหนัก
แสดงว่าจ่ายค่าตัวล่วงหน้า แสดงว่าพรุ่งนี้ก็ไม่ต้องจ่ายแล้วลูก
ดีนะหนูไม่จ่าย ดีนะหนูยังไม่ได้จ่ายค่าตัว
นี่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 
ฝนจ่ายฝนก็เลยตกไง
โกกีจ่ายค่าตัวละหนึ่ง
แต่ลงก็ดิบริเต็งนาค่ะครับผมฟรีพรุ่งนี้ก็แถมอีกหนึ่งวัน
ฝนตกนะทุกคนอยากให้เห็นดิแม่คิงสวัสดีค่ะ มันไม่เห็น โอ้ยคนเยอะมากตอนนี้ฝนตกหนักมากย่างไปบ่ได้เลยค่ะมันสิเปียก มันเปียกเลยเด้เออหน้าเราอะไรก็เกือบพร้อมนะคะ แป๊บเดียวก็สิได้ขึ้นแล้วแต่ว่าฝนตก คืออะไรอ่ะเหมือนที่ฉีดยุงเลย
อัปเดตช่วงนี้ฝนแรงมากนะครับ
โอ้ยหน้าหนูเปียก
ฝนแรงจนน้ำตาลสีหน้าไม่ดีเลยนะครับ
ไอ้แข้งปลา
ฝนแรงจนน้ำตาลหน้าสีตกเลยครับ โอ้โห
หน้านี้ก็ไม่ค่อยหล่อเท่าไหร่หรอก
ก็หล่ออยู่นะดูดิ โอ้โห แบบใสอ่ะ หน้าแบบใสเกิน
นี่เราบอก
จะบัฟใช่ไหม
ปั๊บเดี๋ยวเขาเกทับไป
โอ้ยอย่ามาถ่ายชนกันได้ปะไอ้แค่ปลาจ้า
กี่โมงแล้ว พี่ไม่เคยใจใครนะ
โอ้ยเจ็บนะรู้ไหมทำแรงมากเมื่อกี้
เจ็บอะไรอะ ทำแค่นี้เนี่ยก็ต้องแข็งแรง เออโอ้ยมันกะตีนั่นน่ะตี
ไม่ต้อง โอเคฟ้าฝนตกแห้งอุ้ยฝนตกแบบหน้าก็คือจะเปียกแล้วนะคะ เมื่อกี้หยอกไอ้แค่ปัดเด้อค่ะ เมื่อกี้หยอกกันเด้อพี่น้องอย่าด่ามาเด้อหยอกกันนะคะทำไมจมูกหนูโด่งจัง
เลิศนะ
ตอนนี้ อุ้ยจะได้เล่นไหมอ่ะ มันจะหยุดไหมพี่ว่าฝนจะหยุดไหม
วันนี้แต่งหน้าฟรีหนึ่งวันลูก
โอเค แล้วแล้ววันนี้เออเอยพี่ทีมเนี่ยมาอยู่มาอยู่แสงทองไปได้ตั้งแต่
ประมาณรอบที่สิบไหมเก้าสิบนี่แหละเพราะว่ามาแต่งหน้าก่อน
โชว์อะไรอ่ะ
ยังไม่ได้โชว์ตอนนั้นมาแต่งหน้ามาช่วยแม่ปอ
แต่งหน้าให้ใครคะ อ๋ออ๋อโอเค แต่ว่าแค่มาแต่งหน้าแล้วกลับ
เออแล้วก็แบบว่าได้ขึ้นเต้นก็คือวันเกิดผู้ใหญ่บ้านวันที่สิบสอง
ขึ้นอีก หนูมารอบสิบสามโอ้ยใกล้ๆกัน
เออ
แล้วแล้วพี่ทีมอ่ะ ตอนแรกอ่ะป่วยแล้วมันมีครั้งหนึ่งที่พี่ทีมป่วย แล้วแล้วเกือบจะไม่ได้ขึ้นเนาะก็คือวันนั้นอ่ะไม่ได้ขึ้น
ใช่ ใช่
แต่ว่า เห็นแม่ปอบอกว่าจะไม่ให้ขึ้นอีกแล้วเพราะว่ากลัวว่าจะแบบสุขภาพไม่ดี แต่ว่าพี่ทีมก็เก่งมาก
แต่ตอนนี้ก็หายดีแล
หายดีแล้วพี่ดิมก็คือเก่งมากนะคะเวเวเวลาดูซ้อมเนี่ยจะดูพี่ดีมว่าพี่ดีมจะทำหน้าตาแบบจริงจังแล้วก็เต้นแบบโยโย่บดๆเออคือแบบมีความมั่นใจมาก ถ้าวันนี้ฝนตกจะทำยังไง
วันนี้ก็แต่งหน้าน้ำตาลแบบว่า สายเปรี้ยว
เออเพราะว่าหนูหนูขอนะคะ เพราะว่าเออหนูขอก็ก็ได้อุ๊ยลิฟต์ไม่เต็มปากอันนี้ฝนตกนะคะ เราไม่รู้ว่าจะได้เล่นไหมนะคะคันฝนตกอะอันพวกคนพวกฝนตกโดนกับไม่ได้เล่นนะคะแม่คิงสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ถ้าฝนตกจะได้เล่นไหมคะเนี่ย
ถ้าฝนตกดูเหตุการณ์ว่ามันจะตกนานไหมเพราะว่า คือแบบว่ามันเป็นแบบอะไรที่เกิดขึ้นเร็วมากเนาะ
เพราะว่าอยู่เฉยๆคือเรา
แรกๆน่ะลมมาก่อนลมมาแบบแรงมากตอนเอ่อแดนเซอร์กำลัง
ตอนแรก
blocking เวทีอยู่นะคะแต่ว่ากำหนดการเล่นอ่ะประมาณสามทุ่มถึงจะเล่นพี่น้องคะแต่ว่าตอนนี้คืออ่าฝนตกมาก่อน แล้วก็อาจารย์ความห้อยเพิ่นเพิ่งแยกย้ายกันไปแบบไปอาบน้ำเพิ่งแบบเออแบบไว้วางใจแล้วทำเวทีเสร็จแล้วอะไรอย่างงี้นะเพิ่นก็แบบพาไปอาบน้ำไม่มีท่าทีว่าฝนจะตก แล้วที่นี่เพิ่นก็เลยบ่ได้ป้องบ่ได้ save บ่ได้ป้องกันพร้อม ตอนนี้ก็คือต้องดูก่อนว่าหลังจากที่ฝนหยุดแล้วมันจะเป็นยังไง จะสามารถเล่นได้ไหมหรือว่า เพราะว่าฝนคือหนักมากเนาะน้ำตาลเนาะแรงมาก อืมเพราะฉะนั้นแล้วก็รอดูนะคะว่าเป็นยังไง เพราะว่าอันงานนี่มันเป็นงานงานปิดวิกงานเก็บบัตรเก็บบัตรด้วยนะครับพี่น้องขาก็ยังไงเดี๋ยวรอฟังสถานการณ์อีกรอบนึง ก็ดูบรรยากาศ ตอนนี้คือทุกคนก็แบบว่ามาอยู่ใต้อาคารเรียนเป็นอาคารเรียนชั้นเดียวเนาะน้ำตาลเนาะ
ใช่ค่ะ
อืม
แม่คะ คือตอนแรกอ่ะ เราซ้อมอยู่ เราซ้อมเพลง คือตอนแรกอ่ะแดนเซอร์ก็ซ้อมก่อนแล้วทีนี้พวกเราก็เลยไปซ้อมเพลงแสงนองฟินแลนด์ปุ๊บลงปุ๊บฝนฝนลงมาเลย
ใช่ ใช่ลมลมมาแป๊บเดียวฝนก็มาเลย
ลงอย่างแรงเลย แล้วคือมันลงแรงมากแบบว่าเราไม่ได้ตั้งตัวก็เลยแบบ
แล้วทุกคนก็วิ่งเก็บของของใครของมันเนาะ
ใช่ค่ะ แต่รังหนูก็ยังอยู่ใต้เวที
ใช่ไหมแต่ว่าหนูก็ล็อกไว้แล้วใช่ไหม
แต่แต่ว่าใช่ค่ะไม่เป็นไร โอเคนะคะโอ้ยหนูล็อกไว้หรือเปล่าล็อกไว้แล้วแหละ โอเคนะคะ เดี๋ยวมาดูสถานการณ์กันนะคะว่าฝนจะหยุด
น้ำน้ำตาลแต่งหน้าจะเสร็จแล้วนะแต่คนอื่นยังไม่ได้แต่งเนาะ
ใช่จะเสร็จแล้ว พี่แคมปัสมายืมค่ะ
ชื่อหกห้า
เอามาคืนด้วยนะ
โอเค
ถ้าชาร์จเต็มแล้วเอามาคืนเลยห้ามรอ
ไม่เต็มหรอกแป๊บเดียว
บ๊ายบาย ขอบคุณด้วย อุ๊ย ตอนนี้แม่คิงก็ลงหน้าแล้วค่ะ
ต้องลงหน้าค่ะต้องเริ่มแต่งหน้าก็ไม่รู้ว่าจะแสดงไหมก็อาจจะเป็นการแบบแต่งหน้าไว้รอค่ะน้ำตาลสวยแล้วแม่ก็ไม่ยอมต้องสวยเหมือนน้ำตาล
พวกสิได้แสดงบ่ อ๋อ แม่คิงให้หนูกินขนมอันเนี้ย
น้ำตาลเหลือแต่ทำผมก็เสร็จแล้ว
ก่อนหน้านี้หนูนั่งดูโน้ตอยู่แบบว่า ดูว่าทำดูของมีประโยชน์นะคะสิ่งมีประโยชน์ชอบดูมากอะไรอย่างเงี้ยโอ้ยคือมักเบิ่งใครวะพ่อตอสวัสดีค่ะ นะคะเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตโอ้มันตกเรื่อยๆเลยตกยางแห้ง มันไม่หยุดเลยแม่เป็นไงบ้างคะ
อ๋อ รู้สึกสดชื่นจ้าเพราะว่าโดนฝน
นี่
แม่นี่เป็นคนที่แบบน้ำเสียงนุ่มนวลหนูชอบเป็นน้ำเสียงเป็นผู้เป็นผู้หญิงแบบว่าจริง
ผู้หญิงที่เมา
สรุปก็คืองานยกเลิกนะคะได้ยินบ่ล่ะโอ๊ยสระผมอันนี้ก็คือสระผมนะคะ แบบสระผมอีกแล้ว มื้อเช้านี้ก็สระผมก็มื้อนี้ก็บ่ได้แสดงก็สระผมอีกนะคะ เพราะว่ามันจะได้แบบ อืมเราก็สิได้นอนสบายสบายนะคะ อันนี้ก็คือ สรุปก็คืองานยกเลิกนะคะเรากลับมาบ้านน่ะโดนแล้วแต่ว่าหนูเพิ่งอาบน้ำ งานยกเลิกนะคะ ก็เลยเลื่อน งานเลื่อน โอเคบ่แม่นยกเลิก งานเลื่อนเป็นพรุ่งนี้นะคะ แล้วก็วันที่ เอ่อ จากที่เล่นอยู่ปกติเนี่ยมื้อมื้อนี้เล่นอยู่ยโสมื้ออื่นเล่นอยู่มุกดาหาร พรุ่งนี้ก็ไม่ได้เล่นแล้วนะคะ ที่มุกดาหารมาเล่นที่ ที่ เอ่อ ยโสเหมือนเดิม เจ้าภาพคนเดียวกันค่ะ เพิ่น เพิ่นก็ให้มาเล่นที่ยโสคือเก่า ก็คือหม้องเก่าเลยนะคะ เจ้าภาพก็คือคนเดียวกันเขาจ้างสองงาน เพิ่นก็เลย อั่น ยกเลิกงานที่อยู่ อั่น อยู่ อยู่มุกดาหารก็เลย ก็เลยย้ายมาเป็น อยู่หม้องนี้คือเก่า เพราะว่า เพราะวันนี้เล่นไม่ได้ ได้เล่นพรุ่งนี้เอานะคะ เพราะว่าฝนมันตกเนาะหมอลำนะพี่น้องก็เลยลุยฝนฝนตกก็ซุมื้อนี้ก็นั่นล่ะเนาะฤดูฝน ทั้งฤดูฝนทั้งฤดู อั่น ทั้งโควิด ก็ต้องสู้กันต่อไป ขอบคุณทุกคนที่ยังให้กำลังใจกันอยู่นะคะ ขอบคุณแล้วก็ที่ยังเชียร์กันอยู่นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะ ฝนตกก็คืองานยกเลิกเล่นบ่ได้แล้วโอเคนะคะ ไปก่อนนะคะ ขอตัวลาไปก่อนเด้อ。